ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายแบบรายเดือนค่ะ จะเป็นของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็ดูได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอืม วันนี้กวางอาจจะแบบเฉยๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากนอนไม่หลับอีกแล้วค่ะอ่า มาดูกันค่ะว่าพลังงานของชาวธาตุธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Empress นะคะอืม ช่วงนี้นะคะ อารมณ์จะ เอ่อ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะนะดังนั้นนะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เจ็ดไม้ค่ะอืม แล้วก็เป็นไพ่ Hermit ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะมีอายุห่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ อาจจะแบบบวกลบ ห้า ปีถึง สิบ ปีนะคะ ก็แบบคนละเจนเลยทำให้พูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ หรือไม่นิสัยของเขาคนนี้เขาอาจจะชอบเก็บตัวนะคะ ชอบหนีปัญหา มีอะไรก็ไม่ค่อยมาพูดคุยกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้นะคะนะ มีไพ่อันนี้ขึ้นมาค่ะ ความคิดว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้มันออกแบบไปเรื่อยๆนะ อาจจะมีความน่าเบื่อด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นต้องหากิจกรรมทำร่วมกันเนาะนะ พยายามพูดคุยกันเยอะๆนะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมานะคะ อ่า มาดูกันต่อนะมีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ จริงจริงๆแล้วเนี่ยธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีนะ เหมือนหยินกับหยางเนาะ อืมนะ เอ่อ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเข้าถึงยากก็ได้นะคะนะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่สิบเหรียญนะคะอืม ความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่มีความไม่ชัดเจนนะคะไปไปมามานะคะพอคิดว่าในเดือนนี้มันก็มีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ของความชัดเจนนะคะไพ่ Empress นะแล้วต่อมาเป็นไพ่สิบเหรียญอีกไพ่ของความมั่นคงเออไพ่ของแบบ long term อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสมากๆที่จะไปต่อได้นะคะมีโอกาสที่จะชัดเจนได้ด้วยนะคะอืมนะ คราวนี้เรามาต่อกันค่ะมีไพ่ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็ The Sun ค่ะถ้าใครก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะกันมีการน้อยใจกันอะไรแบบนี้เนาะวางคิดว่าในเดือนนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแหละนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงทางออกนะคะแสงสว่างนะคะเอ่อหรือว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยเอ่อจะพบทางออกนะเอออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นน่ะคู่ของคุณเนี่ยนะคะวางคิดว่าอืมจะคุยกันรู้เรื่องแหละนะจะคุยกันรู้เรื่องหาจุดตรงกลางได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะเอ่อคู่รักอะธรรมดาทั่วไปมันก็จะมีงองแงงงองแงกันนิดๆหน่อยๆเนาะเออแต่ว่าเอ่อพยายามแก้ปัญหากันไปทีละจุดมันก็ไปได้นะคะอย่าละเลยความรู้สึกของกันและกันนะคะเอออะ เพราะว่าไพ่ห้าเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของความน้อยใจบางทีเขาอาจจะน้อยใจคุณก็ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะน้อยใจเขาก็ได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าน้อยใจกันเราไม่ได้บอกกันไม่ได้พูดกัน จะโทรจิตกันก็ไม่ได้เนาะเออก็ควรที่จะบอกกันไปตรงๆดีกว่าว่าเออเธออย่าทำแบบนี้นะเธออย่าทำแบบนี้เราต้องรู้จักการเจรจานะคะนะต้องรู้จักการเจรจาเพื่อหาทางออกนะคะอืม อ่ะมาดูกันต่อนะคะมีไพ่ The Star ค่ะ แล้วก็เอ่อห้าถ้วยนะคะส่วนใครที่เพิ่งเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมานะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะเอ่อไม่มีชีวิตที่ดีหรือเอ่อจะไม่ได้เจอคนดีๆนะ อืมคุณจะเจอคนดีๆแน่นอนค่ะมีทั้งไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Sun เออเป็นไพ่ที่ คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วพอถึงถึงจุดหนึ่งนะก็จะมีคนเข้ามาในเวลาที่ใช่แบบ perfect timing นะคะดังนั้นตอนนี้รักษาตัวเองไปก่อนนะคะไพ่ห้าถ้วยหมายถึงการปล่อยวางเรื่องราวอะไรเก่าๆอ่ะอะไรที่มัน เอ่อทำให้ปวดหัว toxic บางทีเราก็ต้องวางลงนะมันไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่เพิ่งเลิกลากันมานะ อาจจะหมายถึงคนที่แบบคบกันอยู่ด้วยนะคะแล้วทะเลาะกันเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะวนเวียนไปเวียนมา เออมันก็ toxic เนาะบางทีเราก็อาจจะต้องเอ่อ ลดละตรงนั้นไปนะคะหรือบางอย่างอะค่ะนิสัยบางอย่างที่เราทำแล้วเขาไม่ค่อยชอบนะแล้วเขาก็แบบอาจจะพูดถึงพูดติงมาหลายครั้งแล้วอย่างเช่นเอ่อแต่งตัวไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้กวางยกตัวอย่างนะทุกคนอย่าเพิ่งดราม่านะคะเออว่าเออแต่งตัวไม่ไม่เหมาะสมหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วเขาพูดบ่อยๆเนี่ยนะมันก็ต้องถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเนาะทิ้งไอ้เรื่องที่มันไม่โอเคไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะมันก็ยังไม่สายนะตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณยังไงก็กลับมาดีได้ค่ะนะ เก้าไม้ค่ะอืมอย่างที่วังบอกไปค่ะอย่าให้มันเรื้อรังค่ะ นะปัญหาต่างๆอย่าให้มันเรื้อรัง พอมันมีขึ้นมาปุ๊บคุยปุ๊บให้มันจบไปเลยนะอย่าให้มันเรื้อรังเลยอืม ระวังบอกเลยค่ะว่าเดือนนี้ไพ่พลังงานของเราเป็น Empress เนาะ ตัวคุณเนี่ยจะเอาอยู่กับสถานการณ์คุณจะรู้ทางหนีทีไล่คุณจะรู้ว่าทำยังไงแล้วมันเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ด้วยนะใครที่เป็นคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจริงจังเข้ามาผูกมิตรด้วยนะคะเออก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนนะคะว่าไพ่ Empress ขึ้นมาเป็นพลังงานหลักว่าเราอ่ะจะกินจุกกินจิกนะยิ่งเป็นธาตุน้ำอ่ะธาตุน้ำมันจะมีความแบบ น้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะเรื่องกินจุกกินจิกนะคะแบบเครียดปุ๊บ กินปั๊บอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะคุณขาอ่ะ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะคะว่าทิศทางความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่ามีไพ่อะไรอยากเสริมขึ้นมาก็บอกมา สามไม้ค่ะอ่า แล้วก็ Devil ค่ะ อืมมีใครมีแผนจะมาหากันไหมเอ่ย High Priest ค่ะมีใครมีแผนจะมาหากันไหมมีโอกาสนะที่คุณสองคนเนี่ยเออจะได้เจอกันบางบางคนเนี่ยคบกันอยู่แบบแดนไกลเนาะเออแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่พอเหมาะพอเจาะนะคะในการที่มาเจอกันแล้วก็มันจะสร้างสีสันให้ในชีวิตมากๆเลยนะคะเห็นไหมเพราะว่าด้านล่างมันเขียนว่า desire นะคะเออนะจะสร้างสีสันในชีวิตมากๆเลยนะคะเออแต่ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ยังเป็นไม่ชัดเจนอยู่อันนี้ต้องพิจารณาก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปสิบแปดบวกสิบแปดบวกอะไรอย่างงี้นะคะอืมไม่งั้นเดี๋ยวใจเราอ่ะมันจะเอนไปที่เขามากเกินไปนะคะอ่ะ มาดูกันต่อนะคะมีไพ่ Chariot ค่ะอืม เนี่ยไพ่ของการเดินทางนะมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาค่ะและหรือไม่อีกในหนึ่งไพ่ก็บอกว่า คุณสองคนเนี่ย มีความแตกต่างกันเยอะเนาะถ้ามีความแตกต่างก็พยายามที่จะเรียนรู้เข้าหากันแล้วมันก็จะไปกันรอดค่ะอืมนะคะ เหมือนมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ แตกต่างกันมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะอืมนะคะ อ๋อมีไพ่เด็กถือไม้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นนะจำได้ไหมเอ่ยว่าก่อนหน้านี้กวางเปิดขึ้นมาเป็นไพ่ Hermit นะคะไพ่ Hermit เนี่ยแสดงถึงความน่าเบื่อเนาะ ความแบบเงียบๆต่างคนต่างอยู่นะคะเออนะแต่ว่า ในช่วงเดือนนี้กวางคิดว่าเออมันมันน่าจะดีขึ้นมันจะมีความตื่นเต้นมากขึ้นแหละเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของ sexual card เนอะถ้าตามตำราฝรั่งอะค่ะตามตำราไฟเออตามตามตำราไทยเนี่ยไม่มีหรอกอันนี้มันเป็นไพ่ sexual card เนอะก็คือเออมันจะทำให้เรากระตือรือร้นในเรื่องอะไรแบบนั้นนะคะหรือว่าพอเจอเราก็จะรู้สึกอินอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ คราวนี้กวางขอดูหน่อยนะคะว่า ยังไงต่อเนาะมีไพ่หนึ่งไม้ค่ะหนึ่งไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นไพ่ sexual card เนาะความสัมพันธ์คุณจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะใครที่ รู้สึกว่ามันแบบอีลุงตุงนางมากผูกกันไปผูกกันมามากมันก็ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณเลิกกับเขาแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะไม่ใช่นะหมายถึงว่าคือเริ่มต้นใหม่กับคู่ของเราอ่ะเออแต่ส่วนใครที่รู้สึกว่าเออมัน toxic มานานอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มต้นใหม่กับใครคนอื่นหรือเริ่มต้นใหม่กับ ตัวคุณเองก็ได้นะคะ เออไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่แบบอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะพักอยู่ช่วงหนึ่งก็ได้ให้รู้จิตใจตัวเองให้ได้ทำอะไรที่มันอิสระบ้างก็ได้นะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขามองคุณเป็นยังไงคะ อัศวินถือเหรียญค่ะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทก็จริงนะในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะชีวิตรอบข้างรอบตัว แต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนกันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นอืมนะคะนี่นี่คือมุมมองของเขาเนอะ แล้วก็อ่ะ Magician เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคนนึงแหละนะคะ แล้วก็เอ่อหกดาบนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เออเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใจดีใจกว้างมีน้ำใจ เอออาจจะชอบแบบ support เขา spoil เขาด้วยนะคะโอ้หลายๆอย่างของคุณเนี่ยคุณสมบัติดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะดังนั้นมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะชาวธาตุน้ำนะคะอืม ต่อมาค่ะเจ็ดเหรียญค่ะอืม คือทำอะไรของคุณเนี่ยก็คือเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะทำอะไรก็คือขึ้นไปหมดเลยนะคะ เออนะแต่ว่าถ้าเกิดในมองในเรื่องของความรักนะไพ่เหรียญเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ช้าเหมือนกันนะพอเข้าหาคุณแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยตอบรับหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะเออ อ่ะคราวนี้วางพูดเร็วไปไหมเหนื่อย ขอดู เอ่อความรู้สึกนะคะ สี่ไม้จ้าอ่า The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Knight of Wands ตามด้วย Justice นะคะ แปดเออไม่ใช่แปดดิเจ็ดถ้วยนะคะเออความรู้สึกของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้มีคำว่ารักอะไรที่มันชัดเจนเนอะแต่ว่ามันก็เออ พูดถึงความมั่นคงอยู่เหมือนกันเนอะเออกวางคิดว่าเขามีความรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่มั่นคงอยากที่จะไปต่อกับคุณอยากที่จะเรียนรู้อะไรกันไปนะคะนะอยากที่จะมีคุณเหมือนประมาณว่า ถ้าโชคชะตาถ้าแบบเรียนรู้กันไปอ่ะแล้ว แล้วทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะแล้วทุกอย่างมันรู้สึกใช่อ่ะ เออเขาก็อยากไปต่อ เออดังนั้นเราก็ต้องทำให้มันใช่นะ make it happen นะคะเออประมาณนี้เลยนะ เออตัวเขาเนี่ยเวลาไม่ได้อยู่ใกล้คุณเขาก็มีความคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเออเดี๋ยวหาว่าโมมีไพ่ขึ้นมานะคะเจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความคิดถึงจินตนาการเพ้อฝันเกี่ยวกับตัวตัวคุณเนี่ยนะคะเออประมาณนี้เลยนะ อ่ะ ใครที่นัดกันมาเจอกันเดือนนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไปด่งไปเดทนะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าเดือนนี้พฤศจิกาแล้วเทศกาลก็จะเป็น เดือนหน้านะคะอ่า กวางขอดูไพ่นางฟ้านิดนึงนะคะอืม ใครที่รู้สึกว่ารู้สึกดาวมากๆความ ความรู้สึกมันสวิงสุดๆมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งนะคะอืมอาจจะเป็นด็อกเตอร์ก็ได้นะคะเป็นคุณหมอก็ได้หรือว่าเพื่อนก็ได้นะคะเออหรือว่าจะมาคุยกับกวางก็ได้เพราะว่าหลายๆคนที่มาดูหมอดูเนี่ยหรือว่ามาดูดวงเนี่ยค่ะเอออาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากที่จะพูดกับใครเออไม่อยากที่จะเอาเรื่องปัญหาหรืออะไรแบบนี้ไปพูดกับเพื่อนไปพูดกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็เลยมาคุยกับเอ่อกับหมอดูอะไรเงี้ยกวางคิดว่าก็โอเคนะอืมนะกวางก็ไม่ได้จัดอะไรนะคะก็สามารถมาดูกับกวางได้มาพูดคุยกับกับกวางได้อยากที่จะระบายอะไรกวางรับฟังหมดนะคะเพราะว่ากวางเคยเป็น แบบคุณมาก่อนเออเคย เจอมรสุมชีวิตมาก่อนนะคะแล้วกวางก็ดีขึ้นแล้วแล้วดีขึ้นแล้วมากๆในทุกๆด้านนะคะดังนั้นก็เลยสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้เนาะอ่ะ อ่ะมาดูต่อนะคะว่าไพ่นางฟ้าเขาแนะนำอะไรอีกบ้างนะคะไพ่นางฟ้าเขาบอกให้คุณเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพเห็นไหมว่าไพ่ใบแรกนะคะพลังงานหลักของเราเป็น Empress ใช่ไหมคะเออต้องระวังเรื่องของการกินจุกกินจิกนะคะนะแล้วก็เรื่องของฮอร์โมนค่ะยิ่งเป็นคุณเป็นผู้หญิงเงี้ยระวังปวดท้องระวังอะไรแบบนี้นะคะนะนะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปนะคะ ระหว่างนี้ก็กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้กวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาห่างกันไปนะคะ หรือว่าคุณทะเลาะอะไรกับเขา เขาก็ยังคงติดตามดูคุณอยู่นะคะ อืม นะ เป็น stalker คนหนึ่ง อ่า นะคะ เอาไม่ถึง stalker หรอก เขาเป็นห่วงแหละ เขาก็เลยมาดูนะคะ เขาอยากให้คุณอ่ะเป็นของเขาแค่คนเดียวนะคะ อืม นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่คุยคุยกันอยู่ หรือเพิ่งคุยกัน เพิ่งเจอกันนะคะ เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นก็อาจจะต้องให้ระยะเวลาหน่อยเนาะ เออ แบบ จะมาคุยกันรู้จักกันสองอาทิตย์ แล้วมันจะจริงจังเลยเนี่ย กวางคิดว่ามันก็ยังคงแปลกๆนิดนึงอะนะคะ เออ คุยกันไปก่อน ให้รู้จัก background เขาเป็นใครทำงานที่ไหนอะไรยังไงก่อนเนาะ สักสองเดือน สามเดือนเนี่ย กวางคิดว่ากำลังดีนะ เออ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของกวางนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ หรือไม่ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ เออ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์ kwangtarot ค่ะนะ อยู่ตรงนี้เลยนะ กวางเขียนเอาไว้ให้แล้วตรงนี้นะคะ เอาวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย